สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับ สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมวิธีการเปิดฝาขวดโซดาหรือฝาขวดเบียร์ด้วยไฟแช็ก มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ครับสำหรับกรณีที่เราไม่มีตัวเปิดฝาเราก็จะใช้ไฟแช็ก มาเปิดแทนก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ งัด โดยไฟแช็กแบบนี้ ครับเดี๋ยวมาชมภาพช้าอีกครั้งหนึ่งวิธีทำเราก็ จะ เอามือข้างที่ไม่ค่อยถนัดล็อกคอขวดไว้แล้วก็เอามือข้างที่ถนัดมาจับไฟแช็กด้านแบนแบบนี้เสร็จแล้วก็ล็อกทั้งไฟแช็กและก็คอขวดงัดขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเทคนิคก็คือล็อกคอขวดเข้ากับไฟแช็กแน่นๆ เสร็จแล้วก็ ใช้มือข้างที่ถนัดงัดฝาเบียร์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับล็อกคอขวดเข้ากับไฟแช็ก แบบนี้แล้วก็งัดขึ้นนี่ครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ในเพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ